สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ The Chocolate Factory พัทยา ชลบุรี จุดเด่นของที่นี่คือช็อกโกแลตหลายรูปแบบหลายรสชาติ น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นที่ของคนชอบกินช็อกโกแลตโดยตรงเลยค่ะ เดินเข้าไปก็จะเจอรูปภาพบรรยายและวิธีการผลิตช็อกโกแลต ข้างในโอ่โถงกว้างขวาง มีทั้งแบบ shop ขายสินค้าและคาเฟ่ รวมทั้งอาหารหลายอย่าง เราลองเปิดเมนูดูแล้วน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ แต่วันนี้เรามากินเครื่องดื่มและช็อกโกแลต ที่นั่งมีหลายมุมกว้างขวางค่ะ เราสั่งเครื่องดื่มและช็อกโกแลตชิ้นเล็กๆ มาลองชิมค่ะ หอมและรสชาติเข้มข้น มุมของฝากนอกจากจะมีช็อกโกแลตแล้ว ยังมีขนมปังและคุกกี้รสชาติต่างๆค่ะ มุมถ่ายรูปหลายมุม น่ารักทั้งนั้นเลย ร้านนี้มีหลายสาขาแต่ที่พัทยานี่ มีร้านอาหารและคาเฟ่ด้วย ช็อกโกแลตทานแต่พอหอมปากหอมคอนะคะ ของหวานทุกชนิดหากทานมากไปก็มีผลต่อสุขภาพค่ะ สำหรับเราช่วยให้อารมณ์ดี ไม่หงุดหงิดและลดความเครียดลงได้ค่ะ ที่นี่สวยงามและบรรยากาศดีนั่งเล่นชิลๆค่ะ พักผ่อน ใครมาพัทยาลองแวะมาดูค่ะ โชคดีมีความสุขแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย